คนระลึกชาติและมีญาณหยั่งรู้ได้อย่างไร พระพุทธเจ้ามีคำตอบ เมื่อพระพุทธเจ้า ปฏิบัติสมาธิจนได้ญาณ ถึงขั้นอาสวัคยญาณ พระองค์จึงทรงรู้ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค จึงเรียกได้ว่า พระองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่อย่างแท้จริง กล่าวได้ว่าเมื่อสำเร็จฌาน ก็จะตามมาด้วยญาณทันที สำหรับการระลึกชาติ จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องสำเร็จฌานสี่เสียก่อน จึงจะระลึกชาติได้ ทางพระพุทธศาสนาเรียกสิ่งที่ได้ จากญาณว่าอภิญญา นั่นคือการแสดงฤทธิ์ มีหูทิพย์อ่านใจคนระลึกชาติตาทิพย์และสิ้นอาสวะกิเลส ซึ่งการระลึกชาติจัดเป็นอภิญญาลำดับที่สี่ พระพุทธเจ้าตรัสการระลึกชาติได้ไว้ ในสามัญญสูตรว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิผ่องใส ปราศจากกิเลส และอุปกิเลส คือสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง โดยไม่หวั่นไหว ย่อมน้อมจิต เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ จะสามารถระลึกชาติได้หลายชาติ หรือตลอดสังวัตกัป คือทุกชาติที่เกิดมา ว่าเกิดมาเป็นอย่างไร ชื่ออะไร กินอะไร มีรูปร่างอย่างไร ประสบกับทุกข์และสุขอย่างไร สิ้นอายุขัยตอนอายุเท่าไหร่ ตายแล้วไปเกิดในชาติต่อไปเป็นอะไร ไม่ต่างจากผู้คนผู้ชายคนหนึ่ง จากบ้านของตนไปยังที่อยู่ใหม่ จิตที่ฝึกฝนจนเป็นสมาธิ สามารถทำให้ผู้ปฏิบัติ สามารถระลึกชาติได้ แต่จิตต้องปราศจากกิเลส และสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง เช่นความพยาบาท ความอิจฉา ความริษยา ความเศร้า ความขุ่นมัว และความถือตัว พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องฤทธิ์ ที่เกิดจากสมาธิไว้ ในสติสูตรว่า ไม่ว่าการแบ่งร่างเป็นหลายคน ห่อไปเทวโลกและพรหมโลก อ่านใจคน ได้ยินเสียงทิพย์ของเทวดา และเสียงของมนุษย์ แม้จะอยู่ไกลก็ตาม หรือการระลึกชาติได้ เป็นฤทธิ์อย่างหนึ่ง พระพุทธศาสนามองว่า ผู้ที่จิตปราศจากกิเลสและอุปกิเลส คือพระอนาคามี และพระอรหันต์ เพราะพระโสดาบัน และพระสกทามียังมีกิเลสอยู่ แต่เบาบาง การสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล จึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับการระลึกชาติได้ แต่สำหรับคนธรรมดา ที่ทราบว่าสามารถบอกเรื่องราว ในอดีตได้ตรงกับสิ่งที่เกิดในตอนนั้น อาจตรงกับฤทธิ์ ที่เกิดมาจากผลกรรม หรือฤทธิ์ของท่าน ผู้มีบุญ ซึ่งอิทธิกถาอธิบายว่า เพราะสะสมกุศลกรรมมาดี อาจทำให้ระลึกชาติได้ การระลึกชาติไม่ได้มีขึ้น เพื่อให้ผู้ปฏิบัติหลงว่าตนเหนือกว่าคนอื่น ทาง และเวียนว่ายมาหลายภพหลายชาติ ย่อมเก็บความทรงจำบันทึกไว้ เมื่อปฏิบัติจนได้ญาณ จิตยอมเผยความทรงจำให้เราได้ทราบ ให้เข้าใจถึงสังสารวัฏว่าเป็นทุกข์อย่างไร เมื่อเข้าใจความเป็นทุกข์หนึ่งในอริยสัจสี่ และไตรลักษณ์แล้ว ย่อมสลายกิเลส และอุปกิเลสทั้งปวงได้ ในที่สุด ล่วงมาถึงผู้มีญาณหยั่งรู้ การมีญาณหยั่งรู้ในอดีตหรืออนาคตได้ เป็นความสามารถเฉพาะตัว อันเป็นผลจากการที่บุคคลนั้น ในอดีตชาติ เคยบำเพ็ญฌานสมาบัติมา เมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบัน หากบุคคลนั้นได้มีโอกาสเจริญสมาธิต่อไป มีเหตุปัจจัยบางอย่างเกื้อหนุน ให้เกิดความพร้อมและเหมาะสม ก็สามารถมองเห็นอดีตหรืออนาคตได้ ท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอภิญญาจิต ที่มีบุคคลซึ่งอยู่ในวงสังคมชั้นสูง มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความทันสมัย เจริญด้วยวัตถุ ทั้งๆที่หลายท่าน อยู่ในวัยหนุ่มสาวและเป็นคนสมัยใหม่ ไม่น่าจะทำอะไรที่สวนทางกับวิทยาศาสตร์ หรือความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไป แต่กลับสามารถหยั่งรู้ ในสิ่งที่เหนือวิสัยของคนธรรมดา และที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าท่านเหล่านั้นเคยเป็นนักบวชประพฤติพรหมจรรย์ ได้เคยบำเพ็ญจิต จนได้อภิญญามาแต่อดีตชาติ สิ่งเหล่านี้จึงติดตัวมา แม้ว่าชาติปัจจุบัน จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสมัยใหม่ ไม่ได้บำเพ็ญชีวิตวิเวกสันโดษ ในฐานะนักบวช เหมือนชาติที่แล้วก็ตาม บางคนสมัยอดีตในชาติก่อน เคยเป็นนักบวช ใช้ชีวิตบำเพ็ญสมาธิอยู่ตามลำพัง ไม่ได้ทักทายพูดจาสมาคม กับผู้คนในสังคมตลอดชาตินั้น ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีลาภสักการะ ไม่มีใครเห็นคุณค่า หรือยกย่องบูชา เพราะมุ่งการบำเพ็ญภาวนา เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ครั้นเมื่อยังไปในอนาคตข้างหน้า มองเห็นว่ามนุษย์ในยุคต่อไป จะพากันประมาทในศีลธรรม ลุ่มหลงในกิเลสกันมาก จะต้องประสบกับภัยพิบัตินานา จึงอธิษฐานไปเกิดในวงสังคมทันสมัย เพื่อจะได้สื่อสารกับผู้คนเหล่านั้นได้ง่าย เพราะมีสังคมระดับเดียวกัน มีปริญญาการศึกษาระดับเดียวกัน จึงทำให้บุคคลนั้นมีอภิญญาจิตเมื่อถึงเวลา เพื่อจะได้ตักเตือนผู้คนที่เกิดมาในยุคสมัยใหม่ ให้พากันเร่งรีบ บำเพ็ญรักษาศีลห้า เพื่อจะได้รอดพ้นจากภัยพิบัติ ชาติที่แล้วเขาหรือเธอเป็นนักบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ มีชีวิตอยู่อย่างหลีกเร้น เงียบสงบ ไม่มีใครรู้จัก แต่เกิดมาชาตินี้ เขาหรือเธอมีชีวิตอย่างทันสมัย สิ่งที่เคยบำเพ็ญมาทำให้บางคนกลายเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศไทย หากเขาและเธอไม่ประมาท มัวเพลิดเพลิน ในชื่อเสียงแล้วรีบบำเพ็ญต่อไป เขาหรือเธอจะทำประโยชน์ได้อย่างยิ่งใหญ่กว่านี้ หลายคนที่ได้ฟังได้อ่านหนังสือ หรือธรรมะอยู่ ก็อาจจะเป็นผู้หนึ่งผู้ใดที่เคยบำเพ็ญสิ่งเหล่านี้มาก่อน แต่เพราะปล่อยชีวิตหมกมุ่น อยู่กับนิวรณ์ ภาระครอบครัว อาชีพการงาน เหมือนเพชรจมอยู่ในตม จึงทำให้ท่านทั้งหลาย ไม่สามารถรู้เห็นสิ่งใด เหมือนผู้ที่ออกสื่อจนมีชื่อเสียงเหล่านั้น การรู้เห็นอดีตหรืออนาคต เพราะอำนาจอภิญญาจิตที่ติดตัวมา จะเสื่อมไปได้ก็ต่อเมื่อ บุคคลนั้นแต่งงาน หรือไม่อาจรักษาพรหมจรรย์ต่อไปได้ในชาตินี้ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่า การบำเพ็ญฌานสมาบัติ เพื่อให้เกิดอภิญญาจิต ต้องเว้นขาดจากการมีคู่ครอง หรือต้องประพฤติพรหมจรรย์ เพราะจะต้องบำเพ็ญสมาธิตามขั้นตอนอย่างอุกฤษ จนบรรลุจตุตถฌาน อันเป็นบทฐานปัญญาให้ได้เสีย ด้วยเหตุนี้ ผู้ที่ท่านมีคู่ครอง ก็จะบรรลุอภิญญาจิต จึงมักมีเหตุให้ต้องผัดพราก ป่วยหนัก จนเกี่ยวข้องกับคู่ครองของตนไม่ได้เสียก่อน จึงจะทำให้มีอภิญญาจิตเกิดขึ้นมา และด้วยเหตุนี้ จึงย้ำกับท่านทั้งหลายตลอดมาว่า ส่วนการเจริญอริยมรรค เจริญสติสมาธิภาวนา เพื่อการไปสู่มรรคผล บรรลุโสดาบัน ไม่ต้องทำแบบนั้น ก็สามารถปฏิบัติได้ ยิ่งบุคคลใดมีคู่ครอง มีภาระครอบครัว สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตามหลักฐานศีลภาวนา แม้แต่หลวงปู่มั่นท่านก็ย้ำว่า ทาน ศีล ภาวนา คือรากแก้วของความเป็นมนุษย์ การภาวนาในที่นี้ คือการเจริญสติ ดำรงจิต ให้อยู่ในคันลองของกุศล ที่จะพูดกันง่ายๆ ให้คิดแต่ในสิ่งที่ทำให้เกิดกุศลจิต คิดแต่ในสิ่งที่ดี คิดในแง่ดีหรือในแง่บวก อันจะทำให้เกิดกำลังใจ เกิดความร่มเย็นในจิตใจ เพราะชีวิตของฆราวาสทั่วไป ต้องประกอบอาชีพการงาน ต้องมีสมาธิที่ใช้ในการดำเนินชีวิต ประกอบกิจทำการงานได้ ไม่ใช่สมาธิแบบนักพรต นักบวชที่ทรงฌาน เพราะท่านไม่มีอาชีพ และภาระครอบครัว ฆราวาสผู้ครองเรือน ต้องปฏิบัติตามหลักทานศีลภาวนา ชีวิตจึงจะมีสุข การปฏิบัติธรรมจึงจะไม่มีการขัดแย้ง กับการใช้ชีวิตตามความเป็นจริง ไม่ต้องเว้นขาดจากกาม เพียงยินดีพอใจ แต่ในคู่ครองของตนเอง ดำรงตนอยู่ในศีลห้า ชีวิตก็จะมีความอบอุ่นร่มเย็นแล้ว ส่วนบรรพชิต นักบวชท่านให้ปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิและปัญญา เพราะชีวิตนักบวชไม่มีภาระในการประกอบอาชีพ และดูแลครอบครัว ซึ่งเมื่อดำรงตนตามวินัยมีศีลบริสุทธิ์ ก็จะเกิดสมาธิ เมื่อมีสมาธิก็จะเกิดปัญญา การปฏิบัติธรรมของพระกับของโยม จึงต่างกันตรงนี้ เนื่องจากมีเพศ และการดำเนินชีวิต ในการชีวิตจริงแตกต่างกัน ฆราวาสที่รู้จักสละวัตถุให้ทาน ด้วยศรัทธาจนเป็นนิสัย จะมีจิตผ่องใส และมีใจกล้าหาญองอาจ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ชีวิตครอบครัวก็จะอบอุ่นร่มเย็น บุตรหลานจะเคารพเชื่อฟัง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน และไม่เอารัดเอาเปรียบกัน เพราะเห็นตัวอย่าง จากการรู้จักเสียสละ ภายในครอบครัว จนซึมซับกลายเป็นอุปนิสัย หากออกบวช ก็จะเป็นผู้มีลาภสักการะ ไม่ขาดต่างจากผู้อื่น แม้ไม่ปรารถนาไม่ต้องการ เขาก็ยังตั้งใจนำมาถวาย อันเป็นผลจากทานบารมีที่ทำไว้ การที่ท่าน กล้าปรากฏตัวต่อสาธารณชน พูดหรือทำนาย ในสิ่งที่ตนรู้เห็นด้วยความจริงใจ เห็นอย่างไรก็พูด และอธิบายไปตามที่ตนทราบอย่างซื่อตรง ไม่ใช่สิ่งที่ผิด เพราะการมีญาณวิเศษ หรืออย่างรู้อดีตอนาคต พระพุทธองค์ทรงห้ามแต่พระภิกษุ ไม่ให้แสดงฤทธิ์ อวดอุตริมนุสธรรม ทรงให้ก้าวข้ามสิ่งนี้ไปเสีย เพราะทำให้เนิ่นช้าต่อมรรคผล ฆราวาสหรือโยคีนักพจน์ ย่อมสามารถทำได้ หากมีจิตเมตตา มุ่งความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ เพื่อให้พากันหมั่นประพฤติธรรม รักษาศีลห้า จะได้รอดพ้นจากอบายภูมิ และภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคนส่วนใหญ่ มีความประมาท การเตือนหลายๆครั้งผู้คน ก็จะเกิดสติขึ้นครั้งหนึ่ง ภัยพิบัติก็ยังมาไม่เกิดขึ้น เพราะพลังศีล พลังสติของมนุษย์ ได้รวมกันเป็นพลังประคองไว้ แต่ถ้าเมื่อใดมนุษย์ส่วนใหญ่ พากันประมาทเผลอสติคราวใด สิ่งต่างๆไม่ว่าน้ำท่วมครั้งใหญ่ แผ่นดินไหวสึนามิ ก็จะเกิดขึ้นเมื่อนั้น การหยั่งรู้ในอดีตอนาคต เป็นความสามารถ ของผู้ที่บำเพ็ญฌานสมาบัติ ได้ถึงขั้นจตุตถฌาน หรือฌานที่สี่ เป็นบาทฐานแล้วจึงใช้ฌานที่สี่นั้น ฝึกอภิญญาจิตต่อไป การฝึกให้มีอิทธิฤทธิ์เช่นนี้ ต้องสละโลกียวิสัย และต้องเพ่งกสิณให้เป็นวสี คือให้เชี่ยวชาญตามสูตร ส่วนผู้ที่ท่านมีอภิญญาจิต ตั้งแต่อยู่ในวัยเด็ก หรือยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว โดยที่ยังไม่ได้ฝึกสมาธิอะไรมากมายนัก บางคนบางท่าน เพียงมีโอกาสได้นั่งสมาธิ จิต ยังลงสู่ความสงบครู่เดียว ก็รู้เห็นอดีตอนาคตได้ เป็นเพราะท่านเหล่านั้น ในอดีตเคยเป็นนักบวชผู้เคร่งครัด ตลอดอยู่ความวิเวก สันโดษบำเพ็ญพรต มาจนแก่กล้า มีอภิญญาจิตมา เมื่อเกิดใหม่ในชาติปัจจุบัน จิตจะยังสงบและผ่องใส จะมีความละอายในเรื่องเพศสูงยิ่ง หรือไม่ยินดีในเพศตรงข้าม อย่างที่คนในวัยเดียวกัน จะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องใหญ่ จิตใจจะไม่คุ้นกับโลกีเหมือนคนทั่วไป จะไม่คิดเรื่องการมีคู่ครองหรือคิดแต่งงาน เนื่องจากในอดีตเคยชินกับการชงฌาน และห่างไกลจากกามคุณ แต่ถ้าประมาทในชาตินี้ มัวไปเอาใจชาวโลก เพลิดเพลินกับการรู้เห็น หรือให้คำทำนาย ก็จะมีโอกาสพลาด ตกลงไปสู่การมีครอบครัวได้ แล้วอภิญญาจิตที่เคยมีก็จะเสื่อมไป นี่แหละคือโทษ ของวัฏสงสาร หรือการเวียนเกิดเวียนตาย ครูบาอาจารย์บางองค์บางท่าน เห็นบุรุษบางคน พาภรรยาแสนสวยมากราบ ท่านยังรู้ว่า ในอดีตชาติ เจ้าคนนี้เคยบวชเป็นพระแท้ๆ แต่มาชาตินี้ถูกวัวเขาอ่อนขวิดจนสิ้นใจ และเสือปากแดงคาบไปกินเสียก่อนแล้วหรือนี่ ก่อนจะพากันมาหาท่าน ท่านก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม พอไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน ถึงรู้ไปก็แค่นั้น สู่สอนให้เขาและภรรยา ระลึกรู้ตัวมีสติ หมั่นสร้างกุศล และบำเพ็ญบารมี ในฐานะสามีภรรยาผู้มีศีล ย่อมเกิดประโยชน์กว่า การมีญาณหยั่งรู้ พูดเป็นภาษาบาลีท่านเรียกว่า ทิพกักขุ แต่มักเรียกว่าทิพยจักษุ คือตาทิพย์ จัดเป็นอภิญญาจิตประเภทหนึ่ง ในบรรดาอภิญญาหก บางคนบางท่าน บำเพ็ญกรรมฐานแล้วก็เกิดขึ้นมา บางคนบางท่าน ก็เกิดขึ้นมาเอง เนื่องจากเป็นของเก่า เป็นตบะบารมีที่เคยบำเพ็ญมาจนเชี่ยวชาญ มาแต่อดีตชาติ เป็นเมื่อออกบวช หรือจิตเกิดความสงบก็บังเกิดขึ้นมา ด้วยพระประสงค์ เหตุที่พระพุทธองค์ทรงห้าม พระภิกษุอวดอุตริมนุสธรรม แม้ว่าจะมีอยู่จริง ก็เพื่อป้องกัน มิให้พระภิกษุปุถุชน ถือโอกาสใช้การแสดงฤทธิ์ เพื่อแสวงหาลาภสักการะ ความเลื่อมใส หรือแสวงหาบริวารหาพวกพ้อง จะเกิดการกดขี่เบียดเบียน พระอริยบุคคลผู้บริสุทธิ์ ป้องกันมิให้ปุถุชนคนทั่วไป คิดประมาทลบหลู่ล่วงเกิน พระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันบุคคลขึ้นไป ที่ท่านไม่แสดงฤทธิ์ หรือแสดงฤทธิ์ไม่ได้ เพราะแม้แต่พระอรหันต์ ผู้ทรงภูมิธรรมอันสูงสุดนั้น ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถแสดงฤทธิ์ได้ เหมือนปุถุชน เพราะท่านไม่บำเพ็ญฌานสมาบัติมาจนเชี่ยวชาญ ก่อนจิตจะบรรลุธรรมพระอรหันตผล จนสิ้นอาสวะกิเลสทั้งปวง จึงทรงมีพระประสงค์ ให้พระภิกษุและพุทธบริษัท ยกย่องพระธรรมคำสอน ให้อยู่ในฐานะอันสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด ทรงมุ่งหมาย ให้ยกย่องสรรเสริญ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ นั่นคือการแสดงธรรม ให้เหนือกว่าปาฏิหาริย์ หรือการแสดงอิทธิฤทธิ์ทั้งปวงตลอดมา